ทัพช้างศึกทีมชาติไทยมีกองหน้าให้เลือกใช้งานเยอะขึ้นธีรศิลป์หมดห่วง ด้านศุภณัฏฐ์เหมือนตาพัฒนาดีๆลุยต่างแดนได้แน่ส่วนธีราทรพร้อมเสมอสำหรับทัพช้างศึกขณะที่วันนี้อย่าลืมเชียร์ฟุตซอลไทยสถานเอเชียสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยก่อนเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีกันก่อนนะครับใครที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับตาไม่สู้แสงตาพร่ามัวมองไม่ชัดต้อลมต้อกระจกหรือเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆนะครับอาหารเสริมดีสตาร์ช่วยได้สามารถรับประทานได้ทุกวันวันละ2แคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวกนะครับโปรโมชั่นตลอดเดือนกันยายนซื้อ1กล่อง600บาทซื้อ2กล่องราคา 1,200 บาทแถมฟรี1กล่อง โปรโมชั่นพิเศษซื้อ4กล่องในราคา 2,400 บาทแถมฟรีดีสตาร์2กล่องนะครับสั่งซื้อได้ที่ call center เพชรอดิศรนะครับเบอร์โทร 0894181818 หรือทาง LINE @pas18 รวมไปถึงใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์อร่อยและสะดวกนะครับเกรเน่กาโนล่าบาพัดตอบโจทย์อย่างมากอร่อยมากขึ้นประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นมี2รสชาติให้เลือกนะครับรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่12บาทต้องรีบไปหาซื้อกันแล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับนอกจากนี้พิเศษสุดๆยังมีของพรีเมียมคอลเลคชันใหม่เป็นหมอนรองคอพิกล้องและแก้วน้องสีคิ้วรับฟรีไปเลยเพียงซื้อสินค้าเกรเน่ครบ300บาทสามารถนำไปเสร็จมาแลกได้ที่เพจเกรเน่ครับคลิปนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ ในคลิปนี้channel ต้องซุยนะครับยังอยู่ในเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันอีกหนึ่งคลิปหลังจากเพิ่งจบโปรแกรม FIFA Day กับฟุตบอลคิงคัพมาสดๆร้อนๆนะครับทัพช้างศึกทีมชาติไทยก็มีเรื่องให้พูดถึงกันเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ที่แฟนบอลชาวไทยเนี่ยก็ให้ความสนใจอาจจะผิดหวังไปบ้างในเกมนัดที่แพ้จุดโทษมาเลแต่ก็รู้สึกดีขึ้นในเกมที่ชนะตรินิแดดแอนด์โตเบโกนะครับหลังจากนี้ก็ดูกันว่า FIFA Ranking ของทีมชาติไทยจะเป็นยังไงเพราะว่ามีคะแนนบวกแต่อาจจะอยู่อันดับเท่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าทีมชาติอื่นเขาก็ลงแข่งขันเหมือนกันอันนี้เดี๋ยวรอทาง FIFA คิดการคำนวณคะแนนและประกาศกันมาอีกทีนะครับซึ่งทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ยเดี๋ยวจะมีโปรแกรมอีกทีคือนู่นเลยนะครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนช่วงปลายปีช่วงนี้ก็หลังจากเนี่ยเป็นทางฝั่งของมาโน่โพกิ้งแล้วก็ทีมงานก็ต้องไปแก้ไขการบ้านอย่างหนักเลยสิ่งที่ผิดพลาดวิธีการเล่นต่างๆที่ดูเหมือนว่าหลายๆทีมจะรู้แล้วว่าเวลาเจอกับทีมชาติไทยจะต้องเล่นแบบไหนก็เป็นสิ่งที่มาโน่โพกิ้งต้องไปแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆนะครับก็ยังมีเวลาอีกพอสมควรก่อนจะเข้าสู่ชิงแชมป์อาเซียนและอีกอย่างตัวผู้เล่นต่างๆมาโน่โพกิ้งก็ต้องสรรหานะครับเพราะเหมือนว่าชิงแชมป์อาเซียนหนเนี้ยตัวหลักๆอาจจะมาไม่ได้เหมือนกัน ในทีมชาติไทยชุดใหญ่หนที่ผ่านมาประเด็นแรกที่ผมขอพูดถึงคือเรื่องของตำแหน่งผู้รักษาประตูก่อนนะครับผมขอมาชื่นชมกิติพงษ์ภูแถวเชือกหน่อยนะครับนี่เป็นผู้รักษาประตูสู้ชีวิตอย่างมาก จากที่เหมือนจะหมดอนาคตใช่ไหมตอนที่ออกจากเทโรมาอยู่กับ BG เหมือนว่าจะเป็นมือสองแต่สุดท้ายด้วยการที่เขาใจสู้พิสูจน์ตัวเองได้ดีมากๆจนก้าวมาเป็นมือหนึ่งของ BG ตอนที่ล่าสุดลงสนามรับใช้ทีมชาติไทยเกมที่2ของเขาเนี่ยปรากฏว่ามาตรฐานของกิติพงษ์ยังคงดีนะครับในเกมมาเจอตีแดนเนี่ยกิติพงษ์เซฟไป5ครั้งนะครับเอาชนะการโดนคู่แข่ง3ครั้งแล้วก็เอาชนะการดวลลูกกลางอากาศ2ครั้งอีกอย่างประสบการณ์นิ่งมากไม่ตื่นเลยผมชอบมากนะครับปฏิกิริยาของเขาค่อนข้างไวออกบอลกับเท้าได้ กิติพงษ์ภูแถวเชือกหลังจากนี้พูดตามตรงเขาสามารถแย่งตำแหน่งมือหนึ่งในทีมชาติไทยได้เลยในมุมมองผมเพราะผมเคยไปสัมผัสเขามาที่ญี่ปุ่นตอนที่เขาไปกับ BG เขามีความมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างมากกับทุกโอกาสที่เขาได้รับนะครับผมว่ากิติพงษ์ภูแถวเชือกก็จะเข้ามาเสริมกำลังในตำแหน่งผู้รักษาประตูทีมชาติไทยได้เลยชิงแชมป์อาเซียนปลายปีเอากิติพงษ์ไปผมเชื่อว่าเขาจะช่วยทีมชาติไทยได้เยอะมากๆเหมือนกัน ขณะที่อีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าโอ้โหก็ยังคงเป็นเดอะแบกของทีมชาติไทยได้อยู่เสมอครับคือพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับแบ็กซ้ายหรือว่ากองกลางเล่นได้บทนะตอนนี้หลังจากที่จบโปรแกรมคิงคัพเนี่ยพี่อุ้มก็ได้โพสต์ผ่านโซเชียลส่วนตัวนะครับบอกเลยนะครับว่าขอบคุณทุกคนที่เหนื่อยร่วมกัน ไว้เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการนี่โอ้โหแคปชั่นนี้เนี่ยมีทั้งแฟนบอลทั้งนักฟุตบอลเองเข้ามาคอมเมนต์กับพี่อุ้มเยอะแยะมากมายก็แสดงให้เห็นนะครับว่าถ้าทีมชาติไทยอยากได้พี่อุ้มมาช่วยทีมชาติไทยไม่ว่าจะเกมไหนพี่อุ้มพร้อมเสมอซึ่งผมมองว่าทีมชาติไทยตอนนี้เนี่ยพี่อุ้มก็ต้องเป็นกำลังหลักนะครับเล่นกลางก็ได้เล่นมิดฟิลด์ก็ได้รวมไปถึงเล่นแบ็กซ้ายที่ดีอยู่แล้วก็อีกหนึ่งคนที่ยังคงรักษามาตรฐานที่ดีอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีนะครับสำหรับพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนอกจากนี้อีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องพูดถึงกันเลยนะครับในฟุตบอลทีมชาติไทยที่ลุยคิงคัพผลเนี่ยสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นเลยว่าเราเริ่มจะมีตัวเลือกมากขึ้นหลังจากเมื่อก่อนเรากังวลกับตำแหน่งนี้บ้างนะครับก็คือเรื่องของศูนย์หน้านะครับเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเรากังวลเลยว่าเมื่อพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเขาเลิกเล่นไปเลิกเล่นทีมชาติไทยเลิกเล่นสโมสรใครจะมาเป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งแทนเขาเพราะต้องยอมรับคุณภาพของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเนี่ยเขายืนระยะช่วยวงการฟุตบอลไทยมาเป็น10ปีนะครับและเขาก็ยังคงสำคัญเวลาได้รับโอกาสลงเล่นเขายังคงไว้ใจได้เสมอนะครับทั้งลูกการยิงประตูการพักบอลการเล่นกับบอลหรือการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมถึงแม้ปัจจุบันอายุ 33-34 แล้วแต่เขาก็ยังคง เล่นให้กับทีมชาติไทยซึ่งผมมองว่าพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเนี่ย ยังไงทีมชาติไทยในฟุตบอลระดับเอเชีย ใช้พี่มุ้ยได้เขาสร้างประโยชน์ให้เยอะแยะมากมายนะครับแต่การที่ล่าสุดพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเนี่ยเรียกได้ว่าสภาพไม่สมบูรณ์เต็มร้อย ทีมชาติไทยจึงตัดสินใจเลือกศูนย์หน้าดาวรุ่งเลือดใหม่เลยนะคือปกติเนี่ยเราจะเลือกพอไม่มีพี่มุ้ยเนี่ยก็จะเลือกเป็นพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนใช่ไหมหรือก่อนหน้านี้ก็จะมีชนานันท์ป้อมบุปผาอะไรประมาณเนี้ย แต่คราวนี้มาโน่ โพลกิ้งตัดสินใจให้โอกาสนักเตะกองหน้าวัยรุ่นหมดเลยซึ่งไปไปมามาก็เป็นข้อดีนะครับ พอส่งกองหน้าวัยรุ่นอย่างศุภชัยศุภณัฏฐ์หรือธีรศักดิ์เผยพิมายลงไปเล่นเนี่ยโดยเฉพาะทั้งศุภชัยศุภณัฏฐ์ปรากฏว่าเขาเล่นได้มันก็จะทำให้วงการฟุตบอลไทยอุ่นใจว่าเมื่อพี่มุ้ยเลิกเล่นทีมชาติไทยน้องๆเหล่านี้พร้อมจะทดแทนรวมไปถึงยังมีพวกที่ยังสามารถเล่นได้อายุกำลังวัยรุ่นชนานันท์ป้อมบุปผาหายเจ็บผมว่ากลับมาได้นะอดิศักดิ์ไกรสอนพี่ก๊อฟก็ยังคงไว้วางใจเสมออย่างน้อยทีมชาติไทยตอนนี้มีตัวเลือก 4-5 คนแล้วในตำแหน่งศูนย์หน้าคุณภาพอาจจะไม่ถึงกับพี่มุ้ยแต่ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถพัฒนาได้นะครับอย่างศุภชัยใจเด็ดเองถ้าเกิดเขาได้ลงเล่นบ่อยๆได้เล่นกับทีมชาติไทยลดความกดดันตัวเองลงไปผมว่าศุภชัยก็จะทำได้ดีขณะที่ศุภณัฏฐ์เหมือนตาอันนี้ต้องชื่นชมนะครับเป็นนักฟุตบอลไทยอีกหนึ่งคนที่ผมเห็นกูรูฟุตบอลไทย แทบจะทุกช่องเลยนะโค้ชเตี้ยเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนโค้ชธงธงชัยสุโกกี ออกมาบอกว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตานี่คือความหวังใหม่ในแดนหน้าของทีมชาติไทยอย่างแท้จริงและเป็นศูนย์หน้าสมัยใหม่เพราะศุภณัฏฐ์เล่นทั้งปีกซ้ายปีกขวาไม่ฝึกตัวรุกและหน้าเป้าพอจับเขาไปยืนหน้าเป้าในเกมเจอตรินิแดดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบศุภณัฏฐ์คือการเคลื่อนที่ครับคุณผู้ชมเขาปราดเปรียวแล้วก็เคลื่อนที่เล่นกับลายเกมรับคู่ต่อสู้ได้ดีซึ่งเป็นจุดเด่นของศุภณัฏฐ์เหมือนตามาตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรนะครับแล้วก็การเล่นกับเพื่อนร่วมทีมโอเคไหวพริบค่อนข้างดีผมว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยด้วยวัย 20 แบบเนี้ยพัฒนาได้อีกไกล ไอ้จังหวะจบสกอร์ที่ต้องบอกว่ายังไม่เฉียบคมในนามทีมชาติเนี่ยให้เขาได้ลงบ่อยๆให้เขาได้ลงเป็นตัวจริงบ่อยๆผมว่าจังหวะแบบนี้เดี๋ยวมันก็หายไปและเขาจะยิงประตูคมขึ้นเพราะว่าอยู่กับสโมสรเขาก็ทำได้ดีนะครับและผมพูดเลยนะว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ย ถ้าเกิดเรียกได้ว่าพัฒนาตัวเองตลอดสภาพร่างกายสมบูรณ์ตลอดไม่มีอาการบาดเจ็บเล่นงานเนี่ยนี่คือนักเตะอีกหนึ่งคนที่ผมมองว่าจะได้ไปค้าแข้งต่างประเทศในอนาคตอันใกล้นี้นะถ้าพูดถึงว่านักฟุตบอลคนไหนที่ดูทรงแล้วจะไปเล่นต่างประเทศได้ต่อจากพี่มุ้ยพี่อุ้มพี่เจแล้วก็มีน้องเช็คสุภโชคใช่ไหมผมมองเห็นเนี่ยศุภณัฏฐ์เหมือนตานะผมว่าเขาครบเครื่องอ่ะแล้วก็เป็นกองหน้าในแบบฉบับที่ฟุตบอลสมัยใหม่ชอบไม่ต้องยืนค้ำหน้าเล่นได้หลายตำแหน่งผมว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาปั้นดีๆไปได้ไกลและเดี๋ยวเขาจะไปฝึกฟุตบอลกับเลสเตอร์ซิตี้อีกรอบใช่ไหมในช่วงปลายปีผมว่ากลับมาอีกรอบศุภณัฏฐ์จะแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนใครคิดเห็นเหมือนผมลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยผมว่าอยากเห็นนะศุภณัฏฐ์พัฒนาตัวเองเป็นตัวหลักให้กับบุรีรัมย์อีกสัก 1-2 ปีแล้วก็ไปเล่นต่างแดนก็จะเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่จะเป็นความหวังได้ก็รอดูนะครับเรียกว่าเป็นทีมชาติไทยสายเลือดใหม่อย่างชัดเจนเลยแล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายโอเคเลยผมว่าโอกาสเขาได้ลงไปเล่นก็ ก็เรียกได้ว่ายังไม่สามารถจะทำอะไรได้เยอะเพราะเวลาน้อยแต่ผมเชื่อว่าด้วยความมุ่งมั่นของน้องอ่ะก็น่าจะ สานต่อผลงานที่ดีและพัฒนาตัวเองได้นะก็ประมาณนี้เรื่องราวของศูนย์หน้าไทยก็รอดูนะครับก็ผมว่า มีตัวเลือกให้เยอะใช้งานเยอะมากขึ้นแล้วกันก็นี่เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยที่เรามาเก็บตกหลากหลายประเด็นกันหน่อยเพราะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวต้องกลับสู่เรื่องราวของเจลีกเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันแบบเต็มที่แล้วนะครับเจอกันใหม่เลยทีมชาติไทยก็ ชิงแชมป์อาเซียนช่วงปลายปีเลยนะครับก็รอดูกันก็ขอบคุณนักฟุตบอลทีมชาติไทยทุกคนนะที่มุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มที่นะครับรวมไปถึงทีมงานทุกคนที่เกี่ยวข้อง ก็สุดท้ายก็ให้กำลังใจกันต่อไปเอาข้อผิดพลาดมาปรับปรุงแก้ไขหวังว่าทีมชาติไทยหลังจากนี้จะดีขึ้นนะครับแล้วคลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับพวกเขากำลังจะเข้าสู่การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับซึ่งตอนนี้เขาเดินทางไปแข่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยทัพโตเล็ก ต้องบอกว่าการไปชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้เนี่ย น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็คืออะไรรู้ไหมเป็นฟุตซอลสายเลือดใหม่อย่างชัดเจนนะครับ ชุดนี้เนี่ยไม่มีในส่วนของอภิวัฒน์ จำเจริญกฤษดาวงแก้วจิรวัฒน์สอนวิเชียรที่เจ็บนะครับจิรวัฒน์เนี่ยไม่ได้ติดทีมชุดหลังแล้วแต่กฤษดากับทางฝั่งของอภิวัฒน์เจ็บก็เป็นพี่อาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลางเป็นกัปตันทีมแล้วก็นักเตะเนี่ยสายเลือดใหม่เพียบเลยนะครับปานนัทกฤษแล้วก็มีอิทธิชาประภาพันธ์นี่เป็นดาวซันโวคอนติเนนตัลฟุตซอลนะเล่นดีมากจากการท่าเรือใช่ไหมยิงไกลได้แล้วก็มีรณชัยจุงวงสุข มีปานนัท มีคทาวุฒานคำพาที่ยังคงอยู่นะครับก็ยังคงน่าสนใจนะครับชิงแชมป์เอเชียหนนี้เป้าหมายของฟุตซอลไทยเราเนี่ยประกาศชัดว่าจะผ่านเข้าสู่รอบลึกๆให้ได้คือเชียร์ฟุตซอลไทยเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเราสนุกอยู่แล้วเพราะสู้ได้ทุกทีมครับตอนนี้ก็เป็นเบอร์3ของเอเชียนะเพราะฉะนั้นก็รอดูกันนะครับภายใต้การคุมทีมของเซซ่าให้กำลังใจน้องๆสายเลือดใหม่กันผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะเฮ้ยส่งไปได้เลยนะดูนะเจออิหร่านในคอนติเนนตัลฟุตซอลเฮ้ยสนุกมากเกมแรกเจอกับทีมชาติอิรักนะครับในวันที่27กันยายนเวลา 3 ทุ่มนะถ่ายทอดสดผ่านทาง Eleven Sport เป็นแอปไปดูกันได้ติดตามให้กำลังใจกันทีมฟุตซอลทีมชาติไทยอยากเห็นสะเทือนเอเชียหน่อยนะครับประมาณนี้นะและคลิปนี้ทิ้งท้ายนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับตาไม่สู้แสงมีจุดดำเส้นขาวลอยไปมาตาพวผ้ามัวมองไม่ชัดต้อลมต้อกระจกเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆสามารถรับประทานดีสตาร์ได้ทุกวันนะครับวันละ2แคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวกโปรโมชั่นตลอดเดือนกันยายนซื้อ1กล่อง600บาทซื้อ2กล่องในราคา 1,200 บาทแถมฟรี1กล่องโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อ4กล่องในราคา 2,400 บาทแถมฟรีดีสตาร์2กล่องและแถมฟรีอาหารเสริมเคลุกดีสำหรับสุภาพบุรุษฟรี1กระปุกนะครับสั่งซื้อได้ที่ call center เพชรอดิศรเบอร์โทร 94181818 หรือทางไลน์ @ps18 นะครับรวมไปถึงนะครับใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์อร่อยและสะดวกนะครับอันนี้ตอบโจทย์อย่างมากสำหรับผลิตภัณฑ์จากเกรเน่โดยเฉพาะเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นมี2รสชาติให้เลือกทานนะครับทั้งรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่12บาทต้องรีบไปหาซื้อกันแล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับนอกจากนี้พิเศษสุดๆยังมีของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่เป็นหมอนรองคอพลิกกล้องและแก้วน้องสุดคิ้วรับฟรีไปเลยเพียงซื้อสินค้าเกรเน่ครบ300บาทสามารถรวมใบเสร็จ 7-Eleven ออนไลน์มาแลกได้ทางเพจเกรเน่นะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ